สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาอีกแล้วพี่น้อง
บอกข้อหาแก
มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงคลิปนี้กินข้าวเหมือนเดิมนะครับพี่น้องโอ้แต่ว่า
มื้อนี้
คลิปนี้หลากหลายเลยพี่น้อง
อีดอก
อื
จะลาบปาก
มหลากหลายคลิปนี้หลากหลาย
แม่ป่าไม่ได้แม่
โอ้ย
ปลามากินน้ำ
เออนั่นล่ะฮะ
เปิดดูซิมีอะไรกินบ้าง
เปิดเปิดไหม
ปลาเค็งไงจิ
อันนี้
ปลาเค็งไง
อันนี้ปลาเค็งซีพี่
โอ้
ปลาเค็งสิพี่สันไม่ดูว่าอุปา
เอาไว้แต่กินจักถุงละปลา
ดโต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 
เออดูซุปป่าแห้งจะเฝ้าออกมาหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาพยาบุญมาเอาไปสู้หมูกินกัน
เอออันนั้นอันนั้นหมูทุ่งหมูจิจักสุดแดนมีสองชุด
เออเออเออ พยาบุญ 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 พยาบุญ
ดูลงมาข้างล่างแล้ว
ฮะ เอ้าก็บ่เห็น แซ่บบ่แม่
เผ็ด
อืม
เผ็ดสุดยอดเลยแก้วน่ะ
ว้าดก้อยงัว
มึงเด้อ ให้ว่าจำคำเดียวรู้เลย
เฮ้ยเป็นตาย่าน
รักไฟเคยบ้างเหรอ
อืม
คือมันคือขวด
ไปนำหากันนั่นในนอบาทนี่
ตอนนี้ใครขอสงสัย
ว่า มันแม่นอิหยังไง
กันสงสัยว่ามันหยังสันดิ
น้ำพริกอ่อง
สิแมน
น้ำพริกอ่องมาจานกินข้าว
มาจาน
เอามากินข้าวกินข้าว กินข้าว
ถ้ามากินดอกแล้วกินมาม่า
<laughs> น้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่อง
มากันให้กับมี่
กินอยู่ดอกมื้อนี้เพราะว่าได้กินข้าวแรงๆเจ็บท้องอันยา
เรากินมาม่าแล้วว่ะ
ยากระเพาะเนี่ยเขากินก่อนอาหารหลังอาหาร
หลังอาหาร
ยากระเพาะกินก่อน
มากินเขาเลยต้องกิน
ฮะ
สัญญากระเพาะกินก่อนอาหาร
เดี๋ยวกินยาก็ได้สินะ
อืม
กินก้อนอาหารสามสิบนาที
สงสัยกันว่ามันหยังถุงแดงๆว่าซั่น น้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องซั่นดอก
อืม ไหน
น้ำพริกคนเหนือ
ละมันเอาปลูกมาใส่มีปลูกอยู่จังใส่ปลูก
โอ้
ใช่ไหนบ่
เออผม
เอาในน้ำจิ้ม
มันใส่น้ำจิ้มปลูกมันมีตั้งปลูกไงอีกตั้งหาก
อืม อืม
อืม เลียใจนี่ก็เห็นแก้วก็เลียใจ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลาบบ่ลาบงัวมาให้ไก
เขาตีกันบอกคือตำรวจ
บ่บ่
ตำรวจคือมาถ่ายอันรูป
ก็ทั้งเราเด้อค่ะพูดจากพ่อแม่มัน
ตำรวจมาถ่ายรูปหลังเวที
อืม
นี่ผสมกันหรอแม่พ่อ
ก็สิเทผสมกัน
แม่นหยังนี่
อันนั้นของอีหล่ะเอาไว้สักก่อน
เอาไปละ
เอาไว้สักก่อน
หลายหลาย
เอ้ย
กินสุดท้าย
โอ้ของของหวานเด้อ
มาครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
แม่น
อืม ของหวานของหวานเอากิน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 โอ้หลากหลาย
ครับ
เข้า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 
เจ็บท้องอยู่หมดคืนเว้ยเมื่อคืนบ่ลงแม่
โอ้ยโอ้ยยุงกัดยุงกัดยุงกัดอื้อหือ
ไฟแห้งแล้วออกแห้งมันมันตายครับ
นี่ผมสอดสอดตรงไหนเขาพี่เลย
เดี๋ยวสิหาเดี๋ยวสิหาข่อยมีข่อยมีสำรอง
นี่เพราะเรามีช้อนหลายอยู่ดอก
มีมีมีข้าวปุ้นบ่
มีมีมันมีเด้อนี่เด้ นี่เด้
อื
น้อยกันน่ะเท่ลงอีกแล้วเนาะ
ม
เราก็จะกินกับปุ่นตัวนี่
บ่เอาข้าวปุ้นเส้นครับอันนี้
อันนี้ว่าสิไว้ให้อาจารย์นักดนตรีอีกว่าซั่น
กับเมียงปลา
อืมแม่แม่แม่
เพิ่นไปไสบ่ได้เสียบ่เห็น
เออไว้แต่ไว้แต่อาจารย์ป๊อบเนี่ย
จ้ะ จ้า
อืม
เขาเห็นเขาเจ้าถือน้ำกินไปกินแต่
อืม
จะว่าพากันไปทางไหน
เพื่อนไปบึกบาททั้ง
เอาไปไว้ทางใด กันบ่ได้นี่ก็สิแม่นฮอดมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะกันบ่เห็น
แม่น หาบ่เห็นก็ไปกินมื้ออื่นเช้า
อ่าถือไว้
ปลาปลาบ่เน่าดอก
ถือว่า
อื
บ่เน่า
ม
โอ้พอดีมีซ้อนหน่อยไปพ่อไม่แล้ว
มี
อืมนอนๆ
ค่อย เตรียมไว้ตลอด
โอ้ขอบคุณครับ
เตรียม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 
เดี๋ยวสีแซมเปิลก้อนหมูนะ
เอา
เป็นรถใด
โอ้ยเมียใจบุญอ่ะ
เป็นไหนไม่ไง
โอ้ยมันเป็นแบบว่าถ่าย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 ป้าด
เนี่ย
นี่ก็สิเอาไว้ อืม มัน มัน
โอ้ยพัก
มันกินบ่เบิดดอก
พักกระสดดีดีมุดขาด
อืม อืม
ก็เป็นสมๆเข้มๆอยู่
สมตัวมันอาจจะแก้ว
โอ๊ยน่ะแจ่วเพิ่นติน่ะ
มัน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 คนตะกันคนตะกันคนตะกัน
แจ่วผักลวก อืม
อืม
พี่น้องพี่น้องเพิ่นยังว่าเห็นหมู่เจ้ากินแล้วข้อยก็อยากกินข้าวนำว่าซั่น
เอาการใช้ตั้งชื่อ
อา
คือกันคือกันนี่เนาะ
รอกินเกลือ
ชอบกินเกลี้ยง
ทีมงานซอยกินเกียงว่าซั่นบ้า
อืม
คือกันคักคำนี่ ใส่คำใหญ่ๆเด้อนี่ห้ามใส่คำน้อย
กินกาแฟ กินกาแฟไม่กินบ่ได้
จากมือว่านนี่คืออดอดอยากกินกล้วยบักโม่มือนี่เป็นทหารของเฮาแล้ว
เออ มื้อนี้มื้อนี้ได้ที่เลยบ่พ่อ
มือนี้ได้ได้ที่เราคือว่าเอา
โอ้
เอาเอาบักโม่มาต่อเอาเอาเอาป่าแล้ว
ขอบคุณขอบคุณ เดี๋ยวต้องต้องถามแม่ใหญ่พ่อก่อน
โอ้ยมาก
แม่แม่ ผู้ใดผู้ใดก่อนผู้เอามาฝากปลาเผานี่
มากกรุงเทพบ่ผิดหวังเลยได้กินย้อนแม่เผาแล้วงานนี้
เอ้าตอบบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ดึกใส่คำใหญ่หลาย
เอฟ ซี
โอ้ ขอบคุณ
เอาเป็น เอฟ ซี แล้วเสียมาขอจะเข้ามา
โอ้
แล้วจะเอานั่นอันนี้มาตอนที่เดียว
โอ
เอานั่น้นั่นนี่นะ
มื้อนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณอีแม่อุบลเอาของฝากมาให้มากมายก่ายกองจักสิกินเบิดหรือบ่แต่ว่าบักนาวน่ะเอาไปให้แม่บุญแล้ว
อื ม อืม
บักนาวน่ะเอาไปให้แม่บุญใส่ไว้แต่เฮ็ดกับข้าวอยู่ครัวแล้ว
ปลา ขอบ
มายามใดเราเอามาให้ยามนั้นดอกนี่
ขอบคุณพี่แดงเด้อนี่
โอ้ของของพี่แดงเดียวอัน
แดง
อื
อื
ม
ม
พี่แดงแจว
น้ำพริกอ่องแจ่ว
ปลาไก่ทอด
ไก่ทอดโอ้โฮ
นั่นนี่ของอีหลาเขาก็มีไก่ เค เอฟ ซี มีอาหารญี่ปุ่นแต่ว่า
อ๋อ มาม่าติ
มันบ่เข้ากัน
ข้อยข้อยแล้วสิกินอาหารญี่ปุ่น
อะจิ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 นะ
โอ้วาซาบิ
อืมอืมจิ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 นะซุมหินหินดังน่ะ
อืมข้อยรู้จักอยู่ เอาอาหารญี่ปุ่นข้อยบ่แม่นว่าแต่ข้อยสิรู้จักแต่มาม่าเดะวาซาบิข้อยก็รู้จักคือกัน
เด้
สาหร่ายหมู่นั้นข้อยก็รู้จักคือกัน ป๊าดน้ำพริกอ่องแหมเป็นตาแซ่บคักแท้
ก็เรียน
เนาะไง
เนาะ
ก็เรียนสอดแจ้งมาเฮาซื้อห้า ห้าหยังห้าชิจิเห็นไหม
อืม
ไม่พะยาวังแล้วไว้แล้วใส่บีบใส่ถ้วยไว้
<laughs> วาซาบิติ
มาสตาร์ทไหม
ว่าจะดีกว่า
วาซาบิเห็นไหม
เออ
โอ้ย
รับบักกะเติดแล้วเว้ยบาดนี้
พักนี่ก็มี
ขันง่วงขันง่วงมากปั๊บมัน
อืม
มึงจะทำมึงทำมึง
แย่ไหมโอ้มันออกดังหินเลยดิอาจารย์
ปลาพี่น้องปลาเผาปิ้งปลา
แม่นโอ้บักกันหินหินน่ะ
ปิ้งปลาปลาเผา
เออหินนี่มันออกดังหินแล้วซึนแต่ปกองนี่
โอ้ยก็ของแซ่บปานหยังแหล้วเนาะ
กินแล้วก็เปิดแอร์นอนทั้งรถสำบาย
อืม
เบ้ยคิดว่าดอกหว่า
เปิดว่าบ่ะ
เอ้ย
บ่เปิดก็แอร์เย็นมื้อนี่เพราะว่ามันหนาว
โอ้ย
ฝนตก
<laughs>
จะว่าแอเพิ่นอยู่ไส
แออัดนะ
แอร์ก็อยู่แอร์
มันแต่แออัดเพิ่น
แต่ว่าอากาศเย็นดีอยู่เดะอากาศเย็นดีอยู่
ขาดพอพอดีบ่บ่ฮ้อนดอก
แม่นครับผมบ่อาบฮอดน้ำเลยล่ะผมเพราะว่าอากาศมันเย็น
นั่นธรรมศาสตร์เจ้าของอีกัน
คิวยาวกว่ามันนะ
ธรรมชาติบ่มีน้ำ
บ่ผมห่อมาอยู่เดะพ่อ
ติ
น้ำผมห่อมาอยู่สองถังอยู่
อ๋อ
ผมมันบ่อาบซื่อๆ
บ่อาบแล้ว
ผมว่ามันอากาศมันเย็นอยู่
ผมผมอาบอาบอาบน้ำเครื่อง
โอ๊ยๆๆๆๆ
ครับ
อ
คือเครื่องท่อนืซ้ำซ้ำทหารนุ่งเสียเครื่องท่อนละมื้อนี้
ม
พริกต้องขัวหน่อยเนาะ
แม่น
พออิน
อืม อืม
ใส่คำใหญ่ๆใส่คำใหญ่ๆ
กินๆๆๆ
หอม
บ่มีผู้ใดย้านอ้วนเลยตอนนี้เพราะหิวแรงเสียเหลือเกิน
บ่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 
<laughs> เซาเซาย้านอ้วนแล้ว
ไก่แล้วก็ถอดมาให้กิน
บ่อ้วนเด้
ถ้าบ่อ้วน พอดีแม่นบ่แม่
พอดี
พอดี ของฝากของต้อนพี่น้องเอามาฝากเขามากรุงเทพโอ๊ยบ่เป็นตาออกเมือตัวนี้แม่นหยังอีกไอ้กัน
มันบีบไก่ทำไมไงไม่จะคอยสิขายให้เจ้านะ
ต้องหิวต้องเจ็บคอ
แม่นหยังอีกบาดนี้ ป๊าดพิซซา
เขาเอิ้นนี่ก่อน
โอ้นี่ๆๆ
ถังแตก
พิซซ่าสั่งแตก
อืมพิซซาหน้ามะพร้าว
โอ้
คือว่าไงว่า
มีขนมอันนี้เราก็บ่ซื้อกิน
แม่นเป็นหยัง
มันได้หลาย
โอ้มันได้หลาย
กินบ่เบิด
ได้หลายก็ผิดตัวนี้แหม
อะไรเป็นเมา
ไม่หลาย
โอ้พิซซาหน้ามะพร้าวคันว่าบ้านเราก็ขนมถังแตกอะ
ว่าแซ่บบ่แซ่บแต่มันได้หลาย
อืม อืมให้เพิ่นให้ครึ่งเดียวก็ได้เพิ่นก็เอาให้อยู่เดะล่ะซื้อในราคายี่สิบบาท
เพิ่นเพิ่นบ่เอาเพิ่นเพิ่นบ่ยามมือเอา
เครื่องเดียวเฮาเพิ่นบ่ยอมเฮาย้าน
เพิ่นบ่ยามมือเอาเพิ่นก็ให้เบิดคือเก่า
โอ๊ยเนาะ
อันนั้นที่ว่า ขายแต่ละยี่ยี่สิบเอาจากสิบบาทกันนี่มันจะกินมาหมด
บ่ยามมือเอาเพิ่นบ่ยามมือเอาไปเก็บของคนนึงเอา
อื มบ่ยอมมา
ให้เบิดคือเก่า
อืม
คือเท่านึงไปสั่ง
แม่พามา
ไป
มามามาเถอะกินมา
มามามากินข้าวพ่อ
มามามา
อืม
กินอาหารรอบดึกนี่
เป็นได้ลูกน้องเจ็บหลายบ่
เออจั่งว่า
อืม
เป็นได
เพิ่นจะ
ผมว่ามันมันนั่นลงทางหลังนั่น งอนตัวงอนตัวไปถือกันขอบเหล็ก
อื
เวทีไหม
มโดดลงจั่งใดจั่งเป็นลงลายจั่งซั้น
มันก้าวขาบ่พ้นฟอง
ผมว่ามันเขาเจ้าเปลี่ยนแป้นกันบ่ว่าซั้นดอก <laughs> ว่า
บันไดมีมันก็บ่ลง
ว่าเพิ่นเปลี่ยนแป้นกัน
มันบ่ลงมันได
บ่แม่นโอ้บัดได้แท้แม่นอั่น
บันไดไปเฮ็ดช่วงยาวโพดมันก็เป็นตะลงเนาะ
อืม
มันเต้นไปเต้นไปแล้วมันเตะตัวลงมามันก็ขาบุวิดจนตัวมัน
อืมอือๆๆๆมันว่าไข้ไข้ไข้ขึ้นแล้วล่ะ ไข้ขึ้นแหน่แล้ว
มันอย่างงอนตัวมันนี่ไปใส่อันเหลี่ยมมันไหม
อืมบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
อื ม
เจ้าปู่เจ้าย่าผู้คุ้มครองอยู่
อืมเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นคุ้มครองรักษาอยู่
ไปออกเพิ่นดีอยู่
ว่ากินข้าวพ่อ
เอาพ่อมา
โอ้ ปีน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 
อย่ากัดยุ่งอย่ากัดอย่ากัดใจใจผมยัง
ปีนปีนปีน
ยังเลือดไหล
โอ้บ่ปีนเลย ดึงเออดึงก้างออกเลย
ดึงกลาง
มันผิดคู่มันมา
อืม
ปีนบ่ได้
อืม
นี่
ผิดคู่
บ่ปีนซื่อๆนี่ดอก
คู่หยังคู่ใหญ่
กูย้านมันหมด
คือ คือกันล่ะกับข้อยกันข้อยข้อยข้อยกินของหัวหมู่บ่ได้ยามข้อยหิว ข้อยผิดครูข้อยข้อยย้านข้อยบ่อิ่ม <laughs> มาให้กินข้าวเว้ย ไป
อื
แม่หยัง
ป่าอยู่หันมีแต่ตัวบางแง่ยันใต้
ม
อิหยังก็พอ
มองมองมองผมไปเหี่ยวอยู่หม้องป่านต้นไม้ยะลาม บอดบุบบิบบุบบิบอยู่แล้วก็ป่าอยู่
อื ม
คันแม่นเอาเบ็ดเงี้ยเกียเดียดึงลงคือสิเว้ย
ดึงบ่ขึ้นเลยมั้ย
หวด
ตัวไงเลยสิ
<laughs>
เออมันบอดมีแต่บุบบิบไปโตคือปลาเก่งตัวบางแง่ไหม
โอ้ ยุ่งยุ่งยุ่ง
ยุ่ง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 โอ
บอดบุญบิ้นมีหน่อยไปเหี่ยวแม่ป่าป่าอยู่นี่แม่คนคือบ่มาสิ
ย ว่าบ่แม่นสิได้เวลาเดิมนำหมู่แล้วบ่เนาะนี่เนาะนี่ มานั่งเงียกหน้างวกหลังอยู่นี่บ่ทันหมู่อีกคือมื้อคืนนี่ โอ้ย แม่นพ่อหาที่เวียกให้เฮ็ดเด้แม่นพ่อนี่
มา
เออหาที่เวียกให้เฮ็ด
ปีนแล้วได้ป่า
บ่เป็นหยังเด้พี่น้องว่า
เออ ฮะ ว่าหยัง
ในทายทายกินแหน่ย้ำกินข้าวบ่แซ่บ้
โอ โอ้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 
ย้ำกินข้าวบ่แซ่บเบิ่งหมู่เจ้ากินข้าวข้อยก็อยากโลดมันบ่
อืมบัดนี้สิเข้าไปกินเด้อบาดนี้บะบะบัดนี้ข้อยสิเข้าไปกินเด้อบาดนี้เอ้าขอบคุณพี่น้องเรานะครับที่ติดตามช่อง
ว่าอย่างนั้นแล้วว่า
มาเพิ่มลูก
ลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องเราเข้าไปกินข้าวร่วมกับหมู่ได้เวลาแล้ว
นั่นน่ะล้างล้างมือเห็นบ่
สุดท้ายปลายมือพี่น้องเราอยู่ดีกินแซ่บสู่ผู้สู่คน
ตัวน้อยเห็นบ่ เจ้าบ้านกันเลย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้คือก้อยบักพริกครับพี่น้อง สวัสดีครับ